ช่วงชำแหละโต๊ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงชำแหละโต๊ะนะคะเป็นช่วงที่เบสก็จะมาเปิดแต่ละกล่องบนโต๊ะของเบสให้ได้ดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างสำหรับ EP นี้นะคะเบสหยิบเจ้ากล่องชินามอนมานะคะใครเป็นแฟนคลับชินามอนกันบ้างคะเจ้าชินามอนเนี่ยก็จะมากับสีฟ้าพาสเทลสวยๆแบบนี้นะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าข้างในกล่องชินามอนเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ เริ่มจากตัวกล่องกันก่อนเลยนะคะตัวกล่องเนี่ยเบสซื้อมาจากช็อป Sanrio นะคะราคา650 บาทซึ่งตัวกล่องเนี่ยเขาจะแถมปากกาดินสอมาให้แบบนี้นะคะ2อันนี้อันนี้จะเป็นตัวปากกานะคะเป็นหัวชินามอนนะเวลากดจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเจ้าหมีนะคะเจ้าหมีก็จะเป็นตัวดินสอกดค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอื่นๆในกล่องของชินามอนบ้างนะคะคอลเลกชันของชินามอนมีน้อยมากเลยนะคะก็อันแรกก็จะเป็นตัวปากกาคอลเลกชันใหม่นะคะปากกาหัวโตคอลเลกชันใหม่ก็จะเป็นตัวนี้นะคะแท่งจะเป็นสีขาวแบบนี้เวลากดนะคะหูก็จะขยับได้แบบนี้ค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ ส่วนตัวดินสอกดนะคะของคอลเลกชันนี้เหมือนกันนะคะจะเป็นตัวแท่งสีฟ้าค่ะกดแล้วหูก็จะขยับได้แบบนี้เช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้เนี่ยดินสอกดเบสซื้อจากฮ่องกงนะคะส่วนปากกาเบสสั่งออนไลน์มาซึ่งทั้งสองตัวนี้เนี่ยสามารถซื้อได้ที่ช็อป Sanrio ราคา375 บาททั้งคู่เลยนะคะตอนนี้ยังมีขายอยู่เพราะว่าเป็นคอลเลกชันใหม่ค่ะแล้วก็อีก2อันที่เหลือมีน้อยมากเลยนะคะก็จะเป็นอันนี้จะเป็นปากกานะคะเป็นคอลเลกชันของเปลือกหอยค่ะ อันนี้เบสซื้อมาจากช็อปนะคะ250 บาทแต่ว่าคอลเลกชันนี้ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังมีขายอยู่หรือเปล่านะคะแล้วก็อันนี้ภูมิใจนำเสนอมากเลยนะคะซื้อมาจากช็อป Sanrio เหมือนกันนะคะราคาคือ225 บาทนะคะกล้องไม่โฟกัสเลย เดี๋ยวเปิดข้างในให้ได้ดูนะคะตัวนี้เนี่ยรอสะสมมากขึ้นกว่านี้หน่อยนะคะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ได้ดูกันนะคะก็จะเป็นตัวเหมือนกับว่าชินามอนกับหมีนะคะเลื่อนขึ้นลงได้แบบนี้นะคะตัวนี้จะเป็นปากกาดำนะ เป็นปากกาดำนะคะแต่ว่าเบสลองเขียนดูแล้วเนี่ยลื่นมากๆเลยนะคะเดี๋ยวจะเขียนให้ได้ดูเอาเป็น กระดาษชินามอนละกันนะคะจะได้แบบว่าเข้าคอนเซปต์นะเดี๋ยวเราเลื่อนกล้องลงนิดนึงนะคะ ก็เวลาเขียนเนี่ย ลื่นมากเลยนะคะตัวปากกาเนี่ยคือชัดมากๆเลยนะคะ ชินามอน ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ค่ะก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการชำแหละโต๊ะ EP นี้กับเจ้ากล่องชินามอนสุดน่ารักตัวนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ ดูว่ากล่องต่อไปที่เบสจะมาชำแหละเนี่ยจะเป็นกล่องไหนนะคะสำหรับวันนี้เบสต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเบสด้วยนะคะ